สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดนะคะก็จะนำปักสิบบน 6 ตัวหวยยี่กี่เว็บรวยมาฝากนะคะ ปักสิบบนก็คือเราจะ หาตัวเลขให้ได้หลักสิบบนนะคะ ทุนก็คือถ้าเล่น 1 บาทนะคะ ทุนอยู่ที่ 60 บาทได้ 90 บาทกำไร 30 บาทต่อรอบนะคะ ถ้าเล่น 10 บาทนะคะ ทุนอยู่ที่ 600 บาทได้ 900 บาทกำไร 300 บาทต่อรอบนะคะกำไรก็คือ 50% เลยนะคะ ของทุนที่เล่นนะคะ ทุนใช้ 60กำไรได้มา 30 นะคะ วันนี้เป็นวันที่ 18 เดือนตุลาคม 65 นะคะทุกคน ทั้งหมดมี 21 รอบนะคะ ที่แอดจะทำให้ดูนะคะ แต่ว่าเราจะเล่นไปทั้งหมด 20 รอบนะคะสำหรับสูตรที่แอดจะให้วันนี้นะคะทุกคน นี่นะคะ เราจะใช้หน่วยบนก็คือเลข 9 ตัวนี้นะคะ 10 ล่างก็คือเลข 2 ตัวนี้นะคะ บวกกับ 7 คงที่นะคะ พอเราได้ผลลัพธ์แล้วนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ เราจะบวกเพิ่มไปทีละ 1 แต้มได้ 5 ตัวนะคะ พอได้ 5 ตัวปุ๊บ ตัวสุดท้ายเราจะบวก 2 นะคะ เป็น 6 ตัวนะคะเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ยก 9 ลงมานะคะ ก็คือหน่วยบนนะคะ บวก 10 ล่าง 10 ล่างก็คือเลข 2 นะคะบวก 7 คงที่นะคะ9บวก2ได้ 11 11บวก7ได้ 18 นะคะ พอได้ 8 เราจะยกแค่ 8 มานะคะ นับเพิ่มให้ได้ 5 ตัวก่อนนะคะ 8 9 0 1 2 นะคะ พอได้ 5 ตัวก็นำ2บวก2คงที่ก็จะเป็น2บวก2เป็น 4 แบบนี้นะคะ ผลออกนะคะ อันนี้จะนำไปปัก10บนนะคะ ทุนอยู่ที่60บาทปัก10บนก็คือ กดเลือกจากแผงนะคะทุกคน กดเลือกจากแผงนะคะ กดเลือกจากแผง กด รูดหน้านะคะกด2ตัวบนก่อนค่ะ กด2ตัวบนแล้วก็กดรูดหน้าใส่เลขตามที่เราคำนวณได้นะคะ แล้วก็กด ใส่จำนวนเงินแล้วก็ยืนยันได้เลยนะคะ ทุนของเราใช้ที่60บาทนะคะ ถ้าใครเล่น1บาท แต่ถ้าแอดเล่น10บาทนะคะ ถ้าเล่นเป็นปักนะคะ แต่ว่าถ้าเล่นรูด19ประตูแอดจะเล่นแค่1บาทไม่เกิน5บาทนะคะ แอดจะเล่นไม่เกิน5บาทนะคะ รอบที่4นะคะผลออก5 4 9 7 0 ปัก10หลัก10ก็คือเลข4นะคะ เลข4ในสูตรคำนวณของเรามี4นะคะ แสดงว่ารอบนี้เข้านะคะ แอดจะบวกกำไรไว้ตรงนี้นะคะ บวกกำไรที่300บาทนะคะ ต่อรอบนะคะ ต่อไปค่ะยก9ลงมาเหมือนเดิมค่ะ หน่วยบนก็คือ9บวก7นะคะ9บวก7ได้16 16บวก7ได้23นะคะ ถูกไหมคะ23นะคะ ใช้3ตั้งนะคะ นับไป5ตัวค่ะ3 4 5 6 7แบบนี้นะคะ แล้วก็บวก2คงที่7บวก2ได้9นะคะ รอบที่5ผลออก7 5 8 5 3ที่เราต้องการคือเลข5นะคะ เลข 5 นี้นะคะ เข้านะคะ แอดก็จะบวกไป 300 บาทนะคะทุกคน นี่ 2 รอบแอดก็บวกไปรอบละ 300 บาทแล้วนะคะ ทุกคนทุนแอดแค่ 600 บาทนะคะ ตอนนี้แอดได้มาเท่าตัวแล้วนะต่อไปค่ะนำ8บวกกับเลข 5 นะคะ8บวก5ได้ 13 13บวก7เป็น 20 นะคะ ก็เอา0ตั้งนับเพิ่มค่ะ 1 2 3 4 ได้ 5 ตัวปุ๊บก็นำตัวสุดท้ายบวกกับเลข 2 4บวก2เป็น 6 นะคะรอบที่ 6 นะคะผลออก 6 3 5 5 5 ที่ต้องการคือเลข 3 นะคะ 3 เข้านะคะ ก็บวก 300 นะคะโอเค อันนี้ได้กำไรมา 900 แล้วต่อไปนะคะ 5 บวกกับ 5 นะคะ 5 บวก 5 เป็น 10 10 บวก 7 เป็น 17 นะคะทุกคน ใช้ 7 ตั้ง 7 8 9 0 1 5 ตัวปุ๊บนำ 1 บวกกับ 2 1 บวก 2 ได้ 3 นะคะทุกคนรอบที่ 7 มันออก 3 8 0 1 0 เลข 8 นะคะ อันนี้ 8 เข้านะคะ บวกไป 300 บาท เห็นไหมคะ อันนี้สูตรกำลังเดินเลยนะคะ ในวันนี้นะคะต่อไปค่ะนำ0บวกกับ 1 0บวก1เป็น 1 1บวก7เป็น 8 นะคะ ใช้ 8 ตั้งก็เอา 8 8 นับเพิ่มนะคะ 8 9 0 1 2 5 ตัว 2บวก2เป็น 4 นะคะรอบที่ 8 มันออก 8 1 7 นะคะ 6 2 เลข 1 นะคะ หลัก 10 บนของเราคือเลข 1 อันนี้ก็เข้านะคะ บวก 300 นะคะทุกคน ต่อไปค่ะ 7 ทุกคนถ้าใครประยุกต์เป็นนะ ลองย้อนดูคลิปของแอด แล้วก็ลองเอาไปคำนวณในแต่ละวันดูนะคะ สูตรแต่ละสูตรที่แอดลงไปทั้งหมดนะคะ สามารถเข้าได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องไปดูว่ามันจะเข้าวันไหนอะไรเงี้ยนะ ก็เอาสูตรทุกสูตรเนี่ยมาเทสดูของผลของแต่ละวัน ถ้าเข้ายาวอ่ะก็เริ่มเอาสูตรนั้นนะคะ มาเล่นได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเอาสูตรวันต่อวันเหมือนของแอดนะคะต่อไปนำสูตรมาเทสได้ทุกวันเลยนะคะ สูตรที่แอดเคยลงไปให้ทั้งหมดนะคะ7บวก6นะคะ7บวก6ได้13 13บวก7ได้20นะคะ ใช้0ตั้ง0นับเพิ่ม 1 2 3 4นะคะ แล้วก็บวก2ไปได้6นะคะ รอบนี้ผลออก9 1 7 8 9 ก็เลข1เหมือนเดิมนะคะ หลัก10ของเราเลข1นะคะนี่1ตรงนี้1ก็เข้าบวก300นะคะทุกคน ต่อไปค่ะ7บวก8 7บวก8ได้ 15 15บวก7ได้ 22 นะคะทุกคน ได้ 22 ก็เอา 2 ตั้ง 2 3 4 5 6 ได้ 5 ตัวนำ6บวก2 6 7 8นะก็ได้ 8 นะคะอ่ะ ต่อไปค่ะ รอบนี้เพิ่นออก 6 1 7 7 8 เลข 1 เหมือนเช่นเคยค่ะ มีไหมเลข 1 รอบนี้หลุดนะคะก็ลบ 600 นะคะทุกคน ถ้าหลุดนะคะก็คือทุนของเรา 600 เลย ต่อไป 7บวก7เป็น 14 นะคะ7บวก7เป็น 14 14บวก7เป็น 21 นะคะ ใช้ 1 ตั้ง 1 2 3 4 5 แบบนี้นะคะทุกคน 5บวก2คงที่เป็น 7 นะคะ รอบนี้เพิ่นออก 44002 มาที่ 4 นะคะ หลัก 10 อันนี้เข้าก็บวก 300 นะคะยังเข้าต่อเนื่องนะคะ ต่อไปค่ะ0บวก0ได้ 0 นะคะ แล้วก็0บวก7คงที่ได้ 7 นะคะ เราใช้ 7 ตั้ง 7 8 9 0 1 พอได้ 5 ตัวนำตัวสุดท้ายบวกกับเลข 2 คงที่เป็น 3 นะคะรอบที่ 12 ออก 8 3 8 1 6 มาที่ 3 นะคะ บวกไป 300 บาทนะคะ ต่อไปค่ะ8บวก1ได้ 9 9บวก7ได้ 16 นะคะ ก็คือ 6 7 8 9 0 0บวก2ได้ 2 นะคะรอบนี้ 6 2 4 8 5 มาที่ 2 นะคะ 2 เรามีไหมมี 2 ก็รอบนี้บวกไป 300 บาทนะคะเนี่ย ต่อไปจ้านำเลข 4 บวกกับเลข 8 4บวก8ได้ 12 12บวก7ได้ 19 นะคะ9 ตั้ง 9 0 1 2 3 5 ตัวเลขสุดท้ายบวก 2 ได้ 5 นะคะรอบนี้ผลออก 6 5 7 4 6 มาที่ 5 นะคะ 5 เรามีไหมมีนะคะ ถ้ามีรอบนี้เราก็บวกไป 300 บาทนะคะ เล่นปักสิบบนมันทุนอาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่า มันชัวร์กว่านะคะ มันจะหลุด หยุดหลุดไม่เยอะนะคะ ต่อไป 7 นะคะ7บวก4ได้ 11 11บวก7ได้ 18 นะคะ 8 9 0 1 2 นะคะ แล้วก็นำ2บวก2 2บวก2เป็น 4 นะคะ ได้ 6 ตัว รอบที่ 15ผลออก 2 1 4 3 4 เลข 1 นะคะ เลข 1 มีนะคะ ก็บวกไป 300 บาทนะคะ ทั้งหมดเราเพิ่งหลุดไป 1 รอบนะคะ ต่อไปค่ะนำ4บวกกับ 3 4บวก3เป็น 7 7บวก7ได้ 14 นะคะ ก็เอา 4 ตั้ง 4 5 6 7 8 8บวก2ได้0นะคะ รอบนี้ผลออก 68078 มาที่ 8 นะคะทุกคนนี่มาที่ 8 นะคะ 8 เข้านะคะ บวก 300 บาทนะคะ รอบต่อไปค่ะ ทุกคนไม่ต้องเล่น 10 บาทเหมือนแอดก็ได้นะคะ เริ่มจาก 1 บาทก็ได้ ถ้าใครทุนน้อยนะคะ เริ่มแค่นี้นะคะ เริ่มจาก ทุนน้อยเก็บเล็กผสมน้อยไปก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะ0บวก7 0บวก7ได้7 7บวก7ได้14นะคะ ก็ใช้4ตั้ง4 5 6 7 8 แล้วก็บวก2เป็น0นะคะ รอบนี้ออก1 4 4 4 4นะคะ เลข4หลัก10บนเข้านะคะ บวก300บาท รอบต่อไปค่ะ4บวก4นะคะ4บวก4ได้8 8บวก7ได้15ใช้5ตั้งนะคะ5 6 7 8 9 9บวก2เป็น11ใช้1นะคะ รอบนี้ออก3 5 6 2 9 5นะคะ มาที่5นะคะ รอบนี้ก็บวกไป300บาทนะคะ ในรอบถัด ไปค่ะ ก็คือนำ6มานะคะ หน่วยบนบวกกับ10ล่างของเราก็คือเลข2นะคะ6บวก2เป็น8 8บวก7ได้15เช่นเคยค่ะ5 6 7 8 9 9บวก2เป็น1นะคะ รอบนี้มา3 4 9 1 1เลข4มาที่10บนนะคะ รอบนี้หลุดนะคะ ไม่มี10บนก็ลบ600บาทนะคะ ในรอบถัดไปค่ะ นำ9บวก1 9บวก1นะคะ เป็น10 10บวก1 10บวก7เป็น17นะคะ ทุกคนใช้7ตั้งนะ7 8 9 0 1 5ตัว1บวก2เป็น3นะคะ ในรอบนี้ผลออก8 8 0 7 9มาที่8นะคะ8เข้าก็บวก300นะคะทุกคน ส่วนมากจะไม่หลุดซ้อนกันนะ หลุดแค่รอบเดียวแล้วก็เดินต่อนะคะ ต่อไปนะคะ0บวก7เป็น7 7บวก7เป็น14นะคะ ใช้4ตั้ง4 5 6 7 8 5ตัวปุ๊บ8บวก2เป็น0นะคะ รอบนี้ออก6 4 4 3 9 6 4 4 3 9มาที่เลข4นะคะ นี่ ก็บวกไป300บาทนะคะ รอบต่อไปค่ะ รอบต่อไปนะคะ4บวก3 4บวก3เป็น7 7บวก7เป็น14นะคะ4 5 6 7 8 0นะคะ8บวก2เป็น0รอบนี้ออก5 2 5 3 5นะคะ เลข2ไม่มารอบนี้หลุดนะคะลบ600นะคะ ในรอบสุดท้ายค่ะทุกคนรอบสุดท้ายนะคะ ใช้เลข5บวกกัน บวกกับ3นะคะ5บวก3เป็น8 8บวก7เป็น15นะคะ ใช้5ตั้งนะคะ5 6 7 8 9 5ตัว9บวก2คงที่เป็น11นะคะ รอบนี้ผลออก9 0 9 0 0 6มาที่9นะคะ9ก็บวกไป300บาทนะคะทุกคน สถิติของเรานะคะ ทั้งหมด21รอบเล่น20รอบใน20รอบหลุดไป1 2ไม่ใช่ดิ1 2 3หลุด3รอบนะคะ หลุด3รอบ เขียนนี้นะคะ20รอบ เข้า17รอบ หลุด3รอบนะคะการที่เรามา ดูผลกำไรของเรานะคะ ก็เอาเข้า ก็คือได้นะคะได้17คูณ900นะคะ17คูณ900ก็จะเป็น นะคะ แล้วก็ กำไรก็ใช้17รอบคูณกำไรรอบละ300 5,100 บาทนะคะแล้วก็ เสีย3รอบ3รอบคูณ600 1,800นะคะ เอากำไรกับเสียนะคะลบกันนะคะ2ตัวนี้ลบกันก็จะเหลือ คงเหลือกำไรที่แท้จริงของเรานะคะก็คือ0033ถูกไหม นี่นะคะ 3,300 บาทนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ นี่นะคะกำไรฝากสูตรนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวแอดอาจจะหาสูตรหน่วยมานะคะ ปักหน่วยมานะปักหน่วยบนอาจจะหาปักหน่วยบนนะคะเพื่อจะมาจับคู่ก็ได้นะคะเดี๋ยว แอดเข้าไปดูสูตรก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงก็เจอกันอีกคลิปนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ถ้าใครจะเล่นเว็บรวยนะคะใครที่ยังไม่ได้สมัครนะคะแอดจะทิ้งลิงก์นะคะที่แอดเล่นอยู่ไว้ใต้คลิปนะคะถ้าใครอยากเล่นตามก็สามารถกด ลิงก์เข้าไปสมัครได้เลยนะคะทุกคนตามนี้นะคะสวัสดีค่ะ